คือเก่าเหมือนเดิมครับมาครับนี่เลยครับผม Spark หรือว่ารถตอนเดียวนั่นเองครับผม สวัสดีครับ บริษัทชีวินอีซูซุจำกัดอำเภอชุมแพ มาพร้อมผมเซลจักรพงษ์ดีไพ่หรือว่าเอื้นสันๆว่าเซลไอพงก็ได้ครับ มื้อนี้นะครับพาคุณลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ มาสัมผัสกับ รุ่นนี้เลยครับผมตอนเดียวหรือเอื้นสันๆว่า Spark นะครับ มีให้เลือกระหว่างเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย และเครื่อง สามพัน นะครับมาพร้อมสีใหม่สีเทาแลมโบนะครับ มีโปรดีๆให้เลือกนะครับบ่ว่าสิเป็นดาวถึกๆผ่อนสบายสบายงวดไล่ปีก็ได้เอกสารหน่อยผ่านง่ายครับฝากไว้ในเด้อครับผมโปรโมชั่นดีๆกับบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดอำเภอชุมแพครับเบอร์โทรบริษัทครับศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สามนะครับพร้อมด้วยเบอร์ผมเองนะครับเซลพงษ์นะครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้าฝากโปรดีๆไว้นะครับผม